I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแอนนี่ฟอร์ดทีมงานฟอร์ดบานปลายจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้พิเศษค่ะแอนจะพาลูกค้าทุกๆท่านมาชมเจ้าตัว Everest นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Everest Titanium Plus นะคะ เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time นั่นเอง ก่อนอื่นเดี๋ยวแอนขออนุญาตพาลูกค้าทุกๆท่านชมในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ สำหรับ Everest Titanium Plus สี่คูณสี่ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะสังเกตว่า Ford เนี่ยเขาจะยกในส่วนของไดชาร์จ ทุกอย่างขึ้นไว้สูงหมดเลยค่ะ จึงทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง แปดสิบ เซนนะคะ ลูกค้าสบายใจได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเข้าเครื่องไหมนะคะ แล้วก็ปกติแล้วนะคะ รถยนต์ Ford จะมี warranty รับประกันอยู่ที่ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล แล้วแต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนั่นเอง แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลูกค้าที่ซื้อรถยนต์ Ford Everest ตอนนี้นะคะ สามารถรับ warranty ได้ถึง สิบ ปีถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเลย แล้วแต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเช่นเดียวกันนะคะ ยกเว้นในส่วนของแบตเตอรี่รถยนต์นะคะ เราจะรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโล แล้วแต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีระบบรักษาความปลอดภัยมาให้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะคะ มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ด้านหน้า หก จุดแบบนี้นะคะ ก็จะมี ระบบเบรกอัตโนมัติรวมถึงระบบตรวจจับคนเดินถนนด้วยนั่นเองอ่ามีระบบช่วยทรงตัวขณะขึ้นทางลาดชัน แล้วก็ระบบช่วยทรงตัวขณะลงทางลาดชันเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งบอกว่าออปชั่นครบมากๆเลย เดี๋ยวแอนจะพาลูกค้าทุกๆท่านมาชมว่า Everest คันนี้แอนได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้กับทางลูกค้าบ้างเนาะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ปกติแล้วสำหรับตัว Titanium Plus เนี่ยจะเป็นโครเมียมรอบคัน แอนได้เปลี่ยนตัวกระจังหน้าให้นะคะ เป็นกระจังหน้าฟอร์ดสามมิติขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เขาจะมีช่องระบายอากาศ ซึ่งอันนี้จะระบายความร้อนภายในห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของเจ้าตัวกระจังหน้าฟอร์ดขนาดใหญ่นั่นเอง ส่วนฟอนต์คำว่าฟอร์ดเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านแบบนี้ เป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะคะ เลือกได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นสี two-tone เป็นสามมิติก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงหน้าแอนได้ติดตั้งในส่วนของอะคริลิกคำว่า Everest เพิ่มเข้าไปให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถทำสีได้เช่นเดียวกัน ลูกค้าอยากได้เป็นสีโครเมียมนะคะ สีดำเงาหรือสีกาไฟก็ได้นะคะทำให้ได้หมดเลยนะคะ สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือด้านหน้ากันชนหน้าคันนี้นะคะแอนได้ติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ต Victor ให้นะคะ ต้องบอกว่าชุดแต่งทุกชิ้นนะคะแอนติดตั้งผ่านศูนย์ รับประกันผ่านศูนย์หมดเลยนะคะ วันที่ลูกค้ารับรถเนี่ยแอนมีแจ้งในส่วนของคุ้มครองประกันประกันภัยในส่วนของชุดแต่งพวกนี้ค่ะ ให้เรียบร้อยเลยโดยที่ไม่มีเรียกเก็บเบี้ยเพิ่มย้อนหลังนะคะ สังเกตว่าตัวไทเทเนียมพลัสสี่คูณสี่เขาจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ที่แอนเพิ่มเข้าไปอีกอย่างหนึ่งจะเป็นตัวไฟหน้านั่นเองครอบไฟหน้านะคะ อันนี้จะเป็นของ Everest เลยสำหรับเจ้าตัวชุดสเกิร์ต Victor ค่ะ เขาจะมีคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วแบบเรียบนะคะ แบบนี้มาให้นะคะ พร้อมกับเจ้าตัวชุดสเกิร์ต Victor นั่นเอง รุ่นนี้จะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ จะเป็นลายนี้เลย อันนี้เป็นล้อมาจากโรงงานเลยนะคะ รอบคันนะคะ ที่เป็นโครเมียมมันได้ครอบเป็นสีดำด้านให้หมดเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี smart key ด้วยนะคะ เวลาที่ลูกค้ามีกุญแจอยู่ในระยะ ไม่เกิน แปดสิบ เซนสอดมือเข้าไปค่ะ ระบบก็จะปลดล็อกรถให้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาลูกค้าชมภายในนะคะ คันนี้จะมี panoramic moonroof มาให้ด้วยนะ เบาะจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ มาให้เป็นเบาะหนังจากโรงงานแบบนี้เลย แล้วก็จะมีปุ่มควบคุมขับสอง ขับสี่นะคะ มี diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed นั่นเอง เกียร์จะเป็นเกียร์แบบก้าวกระโดดนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ จะรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย มี Navigator มาให้พร้อมกล้องมองหลัง เดี๋ยวแอนจะพาลูกค้าไปชมกล้องมองหลังด้านหลังนะคะ กระจกมองหลังจะเป็นตัดแสง พวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ อันนี้จะหน่วงตามความเร็วรถนะคะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยขับขี่มั่นใจในทุกช่วงความเร็วเลย แล้วก็จะมีเจ้าตัว Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ แบบรักษาระยะห่างได้นะคะ คันนี้อีกอย่างหนึ่งที่แอนเพิ่มเข้าไปให้ก็จะเป็นตัว wrap หลังคานะคะ จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ ลูกค้าก็เลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีตัวราวหลังคามาให้จากโรงงานแบบนี้อยู่แล้วเนาะ ครอบไฟท้ายค่ะ ก็จะทำให้ด้านท้ายรถคันนี้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ก็จะมีไฟเบรกมาให้ด้วยนะคะ เพิ่มในส่วนของคาดท้ายคำว่า Everest ให้ด้วย แล้วก็รุ่นนี้เขาจะมีฝาท้ายแบบ hands-free นะคะ ก็คือระบบเตะเปิดนั่นเอง แต่ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าแอนไม่ได้มีกุญแจอยู่ในมือเนอะเพียงแค่ลูกค้ามีกุญแจอยู่ในมือนะคะ สอดเท้าเข้าไปด้านใต้แบบนี้ ก็จะสามารถเปิดได้แล้ว หรือสามารถกดจากปุ่มด้านท้ายได้เลยนะคะ ฝาท้ายเราจะเป็นโช้คขนาดใหญ่นะคะ อันนี้ ช่วยซับแรงกระแทกได้นะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็ที่แอนเปลี่ยนให้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวกระจังหน้าเดิมเนี่ยแอนคืนให้กับทางลูกค้าเนาะ ผ้ายางจะเป็นพรม ห้าดี นะคะ ที่แอนติดตั้งให้ก็จะมีให้ทุกแถวแบบนี้เลยนะคะ เบาะแถวที่สาม พับไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวแอนจะพามาดูด้านท้ายนะคะสำหรับด้านท้ายคันนี้เนี่ย แอนจะติดในส่วนของชุดสเกิร์ต Victor ให้เช่นเดียวกัน จะมีท่อคู่มาให้ทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวา ด้านท้ายเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ สี่ จุดนะคะ รวมถึงเซ็นเซอร์ตรวจจับมุมอับขณะที่ลูกค้ากำลังถอยรถออกจากซองจอดนั่นเองนะคะ รุ่นนี้มีฟังก์ชันครบมาให้ครบแบบนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็เพิ่มในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันให้นะคะ ต้องบอกว่า Everest เนี่ยแอนก็มีลงรีวิวไปเนาะ ซึ่งแต่ละคันเนี่ยจะแต่งไม่เหมือนกัน ลูกค้าชอบชุดแต่งประมาณไหน สนใจรุ่นไหนอยู่เนี่ยสามารถสอบถามแอนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้ แอดไลน์มาหาแอนก็ได้นะ แอนยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ มีงบประมาณอยู่เท่าไหร่ปรึกษาได้หมดเลยนะคะ มีปัญหาเรื่องอะไรไฟแนนซ์หรืออะไรอย่างเงี้ยปรึกษายินดีให้คำปรึกษาเลยค่ะ ปรึกษาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ยังไงแอนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel Ford By Annie นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่พลาดรีวิวคลิปต่อๆไปของแอนก่อนใครนะคะ ถ้าแอนมีรถแต่งเพิ่มเติมแอนจะเอามาลงรีวิวให้ลูกค้าดูเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแอนขออนุญาตพาสุดหล่อคันนี้ไปส่งมอบลูกค้าก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย